การแข่งขัน วิ่ง 5,000 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศค่ะ
Now is the competition of event 5,000 meter men final.
นักกีฬาที่เข้าแข่งขัน หมายเลข 281 ฟอร์เมเดส คาร์ลอส เอสกุย จากติมอร์เลสเต
The competitor are number 281, Fernandez Carlos Escui from Timor-Leste.
หมายเลข 292 เวียนจงเขื่องจากเวียดนาม
Number 292, Nguyen Cho Cường from Vietnam.
หมายเลข 276 คีริน ตันติเวทย์
Number
หมายเลข 154 ตันคริสเตียน ชาวซือ จากมาเลเซีย
Number 154, Tan Christian Chao Si from Malaysia.
หมายเลข 204 วักดาซอนนีจากฟิลิปปินส์
Number 204, Wanda Sani from the Philippines.
หมายเลข 209 โกบุนฮีชวน จากสิงคโปร์
Number 209, Go Bun Ishwan from Singapore.
หมายเลข 275 พงศกรสุขสวัสดิ์จากประเทศไทย
มังกรมังกร
หมายเลข 280 เดอเดอุส ฟาเลสเปโต จากติมอร์เลสเต
Number 280, Daniel Felix Furto from Timor-Leste.
หมายเลข 185 หัวมาลียาไซจากฟิลิปปินส์
Number 185, Yamling Yasai from Philippines.
และหมายเลข 286 เลิศเนียลอง จากเวียดนาม
And number 286, Learn Long from Vietnam.
ไปแล้วครับไปแล้วครับ 5,000 เมตร รอบชิงครับคีรินกับมังกรนะครับ ของไทยคีรินกับมังกร รอบแรกครับรอบแรกปล่อยตัวไปแล้วคีรินกับมังกรนะครับ นักวิ่ง 5,000 เมตร จากทีมชาติไทยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ยาวๆไปครับ นี่ยังรอบแรกอยู่นะครับ เพิ่งรอบแรกนะครับ ตอนนี้
มังกร
คีรินอยู่ที่สองนะคีริ
คีรินคีรินเขาแบเบอร์เชียร์มังกรเชียร์มังกร
น
คีรินต้องเขา1 ใน 3 แน่นอน
มังกรมาแล้วมังกร
ต้องเชียร์มังกรให้มันขึ้นมาก่อน
นี่ผ่านไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ทั้งหมดกี่รอบพี่นง
12 รอบครึ่งครับ
ทั้งหมด12รอบครึ่ง
จ้าผ่านไปแล้ว1
เดี๋ยว
รอบ
เราค่อยถ่ายเพิ่มตอนหลัง
เหลืออีก11 รอบครึ่งผ่านไปแล้ว1 รอบ
เดี๋ยวเรารอรอบสองรอบสุดท้ายเราค่อยถ่าย
โอเค เรานำอยู่เรานำอยู่ คีริน
ตอนนี้นักวิ่งทีมชาติไทยมี2 คนนะครับก็คือคีรินตันติเวชกับ
ส่วนสถิติประเทศไทยคีรินก็ทำไว้ที่
ของเรา
มังกรครับมังกร
ที่ 7มังกรที่7กำลังขยับขึ้นมาแล้วกำลังขยับแล้วเห็นไหม ขยับมาที่6เบียดแล้ว
เวลาอีกยาวไกลครับ นี่เข้าสู่รอบสองกำลังจะครบรอบสองนะครับนี่กำลังจะครบรอบสอง
ก่อนมังกรก่อไว้ก่อไว้
นี่ครับมังกร ก่ออยู่กำลังก่ออยู่ครับ
ไม่หลุดหรอกไม่หลุดหรอกก่อไว้อย่างนี้แหละ
สองรอบผ่านแล้วนะครับสองรอบผ่าน สองรอบผ่าน คีรินเกาะกลุ่มผู้นำมังกรเกาะช่วงกลาง กลางมาหาท้าย
อะไรป่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายสองรอบสุดท้ายนะครับ ยาวๆไปยาวๆไป
โอ้ยไม่ยอมเลยเฮ้ยเฮียแม่งขึ้นไหนป่ะ
เฮ้ย นี่เหลือตั้งหลายรอบแล้ว
แม่งปีจ้ะวิ่งปีโคตรเดือดเลยป่ะใช่ใช่ใช่ไม่วิ่งโอ้ย เขาเชียร์คีรินเว้ยเขาเชียร์คนไทยอยู่
นี่ครับเหรียญทองนะครับ5,000เมตรคีรินตันติเวทย์ คีรินคีรินเย้ เหรียญทอง นี่ครับเหรียญทอง